สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำ การลงซอฟต์แวร์ ตัว scanner epson V39 นะคะ อันดับแรกก็เข้าไปใน Google เลยค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า driver V39 มันจะขึ้นมาแบบนี้เนาะ
今もずっと待ってるよ、君の電子信号を。ふかふかの雲浮いて沈んで、ぷかぷかぷか漂って
ปกติ หน้าเว็บจะเลือกตัว ซอฟต์แวร์ที่เหมาะกับ Windows ให้เราอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือเป็น Windows 10
叶えそうにないストーリー
ก็คลิกค่ะ
君も聞かせてほら、イニミニマニも選んだライン、肩の力抜いて Easy breezy holiday 君の歌口ずさむよ。まだまだ先は長いから、あの日見た空景色、今もまだキラキラ
แล้วก็
いるよ。夢の中のアイランド、魔法をかけて
กดตามคลิปเลยนะคะ ดาวน์โหลดมันก็จะไปอยู่ในไฟล์ ดาวน์โหลดในคอมพิวเตอร์เรานะคะ
ないよね、始発でじゃあね。
แล้วก็เปิดค่ะ จะเปิดไฟล์ก่อนหรือว่าจะ ดับเบิลคลิกให้ run auto เลยก็ได้นะคะ อันนี้เปิดไฟล์ก่อน แล้วก็ถึงจะดับเบิลคลิก
だんだん距離は遠くなる。でも案外今は気にしない。この
กด next ค่ะ
広い星で
เช็คถูก agree แล้วก็กด next ค่ะ
素直になんてなれやしないって、つかの間の独りよがり、またお休みしよう。泡みたいに消えてしまったら、きっと
เรียบร้อยนะคะ
やめないのかな。あっという間に過ぎてゆく日々、ハッとするシーン集めてくピース、瞳の奥住み着く魔物が夜を餌に動き始めるから。 Hide and seek 臆病なままで、曖昧に傷ついたままで、暗がりのヒーロー、飛んだ魔の空、反重力の中泳ぐよ泳ぐよ。夢の中で夢を見て、夢中になって宙を舞って追いかけていたんだ。だんだん距離は遠くなる。でも案外今は気にしない。この宇宙で広い星で君と出会えたから。
อีกแบบหนึ่งแล้วก็มาคลิก หรือกดที่หน้าเครื่องค่ะ มันจะมีปุ่มให้กด อันแรกขวามือสุดค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดตัว ซ้ายมือสุดจะเป็นตัวสแกนและแปลงไฟล์เป็น PDF สวัสดีค่ะ
宙を待って追いかけていたんだ。